สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันในช่วงในช่วงสี่โมงแรกถึงห้าโมงครับพี่น้องครับ มันนี้อยู่ ตำบลบุงเลิศ อำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ มื้อแรงพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจเด้อนะครับ <coughs> ตอนนี้เวทีเรากำลังตั้งได้อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับสถานที่มื้อนี้สุดยอดเลยเพราะว่าเป็น สนามโรงเรียน สนามฟุตบอล ตอนนี้ ศาสตร์พี่น้องกำลังนำทยอยศาสตร์มาปู อ่า พื้นที่กว้างพี่น้องกว้างขวางดี มื้อนี้ งานฟรีบ่นะงานฟรีเหรอ ปูสาดเอาบ่ครับ
ผู้จัด
ที่
มาเบิ่งทหารเก่าคนมาบนยัน
โอ้
เอาแล้วแต่ว่ามักเบิ่งอยู่โทรศัพท์เพิ่นตลอดเป็น
อืมอืมอืม ต่างคนตีกันบ่
กะจักละทั้งเฒ่ากับบ่อันนี้ผู้เฒ่ายังไปบ่ไหว
ย่านเพิ่นก็ย่านนะผู้เฒ่า
โอ้
แต่ว่ามักเพิ่นหลายแม่มักเพิ่นตั้งแต่
มันเลยว่าสิมาเบิ่งห่าน
อืม
แต่มื้อเพิ่นเข้าไปสมัครที่แรกเลยอีแม่น่ะ
เด้ เบิ่ง
มักคัก
เบิ่งแต่ฮ้านก็ดีใจแม่นบ่
มาแต่ห้างก็ดีใจพาไปเบิ่งแหน่ว่าซั่น
ก็นี่เดี๋ยวฮ้านก็ได้ <laughs> ฮ้าน
ยามใดเพิ่นมาองค์หญิงมัน
ประมาณหนึ่งทุ่มครับ เนี่ย
มาเบิ่งก็ได้ตัวมาจากสามทุ่มเฮาก็เมียตัว
มาถ่ายรูปแล้วก็เมื่อก็ได้จ้ะ
ตะวันซ้อน
หนึ่งทุ่มมันก็เข้ามาแล้ว
แม่เบิ่งอีหลีได้เบิ่งตั้งแต่เพิ่นเข้าไปสมัครที่แรกเลยแม่
นี่ คันสิบ่มาอีหลีเบิ่งอยู่ข้างรถก็ได้นั่นรูปติดอยู่ข้างรถ
ยังว่าพาบ่ได้ขี่รถมาเบิ่ง
อืมคันติดอยู่ข้างรถนั่น <coughs>
เห็นบ่พุ่นโอ้ ก็สิงามคักมื้อแลง
อืมโอ้ยงามหยดย้อยหยาดเยิ้มในยามเย็นมื้อนี้
ไปไปหันไปอยู่หันรถป่ะเนี่ย
บ่ได้บังคับ
ครับ <coughs> เดินงานฟรีแล้วพี่น้อง ร้านค้าอยู่ไกลไป ตอนนี้ศาสตร์กำลังทยอยมา ทยอยมา ทยอยมา โอ้ ป้ายผู้ใดมาสูงคักแน่ครับ ศาสตร์ยังบ่ทันหลายพี่น้อง
ปาดเป็นพ่อใหญ่พ่ออาทิตย์วะค่ะ
แม่นครับ
อ๋อเจ้าก็รูปรอเดี๋ยว
อ้าว
เอาตัวจริงเจ้าคือหุ่นดีเด้อ
ติ อยู่ในโทรศัพท์มันอ้วนบ่
บ่เจ้าคือรอเดี๋ยววะ
อ้าว
พ่อใหญ่อาทิตย์เจ้าคือรอเดี๋ยววะ
อยู่กับบ้านนี่เลยบ่
ก็อยู่บ้านบุงนี่แหละอยู่บ้านนี่แหละ
โอ้
อยู่บ้านผู้ไทยหมู่ค่อยน่ะผู้ไทย
ติ เป็นผู้ไทยบ่
เออเฮาว่าผู้ไทยฟังรู้เรื่องอยู่บ่
ผู้รู้เรื่อง รู้เรื่อง <laughs> แต่ว่าฟังลำรู้เรื่องบ่
<laughs> ฟังลำน่ะ
อืม รู้เรื่องบ่
โอ้ข่อยน่ะเบิ่งพวกเจ้าตลอดพวกเจ้าไปหาไปนี่เจ้าชอบไปเก็บผลไม้เมืองนอกเมืองน่านหรอบ่
เซาแล้วครับ
ข่อยเบิ่งเจ้าตลอด
ติ
เจ้าว่าเจ้าไปปุ่นเจ้าไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นบ่
โอ้สุดยอดเลย ผมไปสวีเดน
ไปเกาหลีเออเกาหลีเกาหลีเด่นบ่เออ
สวีเดนสวีเดน
ข่อยก็เบิ่งเจ้าเอ้าพระเจ้าบ่คือสิหนีจากหมอลำข่อยว่าสิล่ะช่วงนั้นมันพักบ่
ผมไปหนีโควิดไป
เออช่วงนั้นเจ้าไปข่อยเลยว่าเอ้าพ่อใหญ่อาทิตย์แล้วก็ลำอยู่ดีแล้วคือไปสมัยมันจะได้ตั้งตั้งแฟตตั้งหยังอยู่ในสาวน้อยเนาะก็เห็นเบ้อพวกเจ้านอนน้ำมันโอ้ยอันนี้ของรอบพระเจ้าตัวข่อยนะหัวหน้าข่อยหัวหน้าข่อยก็มักมาเบิ่งเนาะ
อืม ครับๆแม่นๆ <laughs> มื้อนี้งานฟรีบ่
ฟรีตลอดคืนเลย้
โอ
เพิ่นพระอาจารย์วันเกิดเพิ่น
อ๋อ ๆ ๆ
ปีที่แล้วเพิ่นก็เอาวรไส้กับอันอีหยังมาล่ำมาปีที่แล้วเพิ่นก็เอาคือกันเอามาล่ำแบบมาล่ำประยุทธ์น่ะนะ
อือๆ บ่ ลำประยุกต์
เออปีนี้ก็เพิ่นก็เลยจ้างสาวน้อยผู้ใดก็ว่าว่าอันพระอาจารย์ก็บ่เอาสาวน้อย
เออ
บ้านนี้เพิ่นจ้างจ่ายเงินสดเลยที่สบัดนี้เพิ่นืจ่ายเงินสดเองเลยตั้งแต่
อ ม ลองเบิ่งก็ได้ตั่ว
ลองเบิ่งกันแล้ว
อืม
วันนี้พระก็เพิ่นเอาปีหน้าเพิ่นจะเอาหยังมาละมาให้เบิ่งอีกบ่จักนำเพิ่นเพิ่นยามเพิ่นเฮ็ดงานน่ะไปเบิ่งในมื้อนี้คนลูกศิษย์ลูกหาไป
เออ ๆ อยู่อยู่ในวัดบ่
ป้าเพิ่นรักษาบ่ได้ก็ตายเด้อก็จะบอกเด้อ
ติ เพิ่น เพิ่นรักษาแบบใด รูปแบบใด
มีหมอลำผู้หนึ่งเป็นหมอลำซิ่ง
อือ ๆ
ย่างบ่ได้
อืม
ย่างบ่ได้อยู่ได้หลายเดือน
อือ ๆ
มาหาเพิ่น
อืม
บัดนี้จนไปผูกเป็นลูกศิษย์ลูกหา
ติ
ค่ะมาผูกเป็นลูกศิษย์หาเพิ่นก็เลยมารักษามันก็หายดีบัด
เขาช่อง ติ
เพิ่นดีเพิ่นใหญ่พระเพิ่นบ่อันนี้ได้เอามาเข้ากล้องเข้ากล้องแล้วเข้ากล้องเพิ่นรักษาผู้ใดก็หายได้เพิ่นดีดีเด้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเป็นพระอาจารย์
ติ ตำ
ดัง
อยู่ในตำบลบุ่งเลิศนี่บ่
เพิ่นอยู่รถอยู่วัดนี่ล่ะวัดโพธิไชยน่ะเพิ่นดี
อันนี้บ้านบ้าน
บุงเลิศ
บ้านบุงเลิศเลย
บ้านเบาจุน บ่าวผู้ไทย
เออ เอาบ้านผู้ไทยน่ะบ่
จ้าบ้านเพิ่นล่ะนี่ล่ะเนี่ยบ้านื
อ ม
โรงเรียนที่สอนที่หยังนี่ล่ะบ้านบ่าวผู้ไทยนี่ล่ะนี่
ที่เออ
บ้านเพิ่นเองเลยอะล่ะ
เพิ่นรักษาคนหายว่าติ
ค่ะเพิ่นรักษาดีเบิดเราดี
เพิ่นรักษาด้านใดด้านด้านด้าน
คอยก็มู่ได้ผู้ใดมาหยังกับบ้านบ่เห็นนั่นเห็นนี่เพิ่นกับเขาก็มาหาเพิ่นเพิ่นก็ซอยเพิ่นซอยสำเร็จอามาแม่
อืม อืม
เพิ่นซอยก็สำเร็จเพิ่นมาอัน เฮ้ยพออาทิตย์มึงจักอยู่บ่นี่น่ะ
อืม
นี่ล่ะพ่อพญาอาทิตย์เนี่ย <laughs>
อือฮึ ฮ้านเพิ่นรู้อยู่
ฉันไปเอาอันหานี่มาติงกันสาบ
รพสต
อย่ามันเอามาเตียงกันนะเตียงรอบพระเจ้าต่อยจักบาทนะนี่แหละบ้านบุงเลิศอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดไม่ได้ได้เอามาเตียงกับหมอเนี่ยอะ
บ้านบุ่งเลิศ ครับ
อีกก้อนหนึ่งอยู่
เตียงกับหมอเนี่ย
อือฮึ
อืมเตียงรถเตียงกับหมอ
มื้อแลงอยู่สอดแจ้งเด้อ
แจ้งได้มุกข่อยสิเบ็ดมันเตยพวกเจ้าเตยพวกเจ้าอยู่
พู้นล่ะ ไปเต้นให้มันสอดแจ้งพู้นล่ะ
ว่าเจ้าน่ะ หุ่นเจ้าดีเนาะ ฮะ
ฮะ
เพราะแตะก้อนจะคืออ้วนมั้ง
อยู่ในกล้องบ่
เออ
แม่น
ตัวจริงเจ้ารอเนาะ
กล้องมันขยาย
คือพญากันไส้ล่ะพญากันไส้ก็คอยเห็นเล่าเห็นเล่าเราเล่านั่งแล้วเขาละมาน่ะ
เออ อืม
ป้าพวกเจ้ามันรอเนาะ
<chuckles>
จบสมพวกเจ้าเป็นหมอลำเนาะ
แม่นๆโอ๊ย
พวกเจ้าบ่ได้ไปตากแดดคือหมู่ข่อยติ
ติเราก็ต่างอยู่
บ่เจ้าก็เห็นหน้าอยู่ดอกเห็นเจ้าไปอยู่แต่ก็บ่ได้ไปแบบบุกบันคืออันนี้เนาะย่ำให้ย่ำหน้าย่ำเจ้ารออีเด้คนเดียวผู้ใด
เออเฮ็ดอยู่ อือๆ แม่น
พระเอกเข็มข่อยมาอยู่บ่
มาบ่น้อมื้อนี้เนาะ
ข่อยได้ยินคือว่าลงเห็นอันเห็นแต่
เลาอยู่รถแห่แหมเลาสิมาบ่มื้อนี้
แม่นจอมแจมบ่นี่นะ
ป๋อมแป๋ม
ปอมแปมสวัสดีค่ะจอมแจมมันว่าแม่นปอมแปม
อือ แม่นจอมแจมว่าซั่น ได้ชื่อใหม่แล้ว
ค่ะ
ได้ซื้อไม่แล้วปอมแปมมาสั่น
อันแม่เพิ่นตั้งว่าชื่อแม่นจอมแจมบ่ว่าซั่น
จอมแจมมาสั่น แจม เออปอม
เอ้ยจอม
ป้
แปมบ่ว่า
แจม อือ
าดจังเลย
ค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่
ค่ะโอ้ยนะนี่
สวยบ่แม่
สวยนางเอกหมอลำ
สวยนะ
เออแม่น
ก็สวยอยู่แล้วเนาะ
สวยจนบ่ายสี่โมงแล้ว
อู้อันนี้กัน
อือ
แม่
<chuckles>
กูอยากยิ้มซื้อเพื่อนน่ะนะ
แม่ปิ
ไอ้ปีเออเนาะโอ้ยเนาะก็เห็นเจ้าก็ขึ้นนอนพญาเข็มเนาะกับเจ้าเนาะ
อือ <chuckles>
พี่น้องพ่อเข็ม
เออกินนอนพ่อเข็มมันต้นเนาะ
มา ได้ชื่อใหม่แล้วซุคนแล้ว
นี่แม่เพิ่นตั้งซื้อใหม่ให้คู่คนนี่นี่
อันนี้ อันนี้ก็แม่ปิว่าซั่นเพิ่นว่า
น้องสาวข่อยนั่น
ปี
เออ
<chuckles>
ตั้งตั้งซื้อใหม่ให้ใหม่
อันนี้ก็จอมแจม
จอมแจมบ่เอา
แม่ปี
<chuckles>
น่ารักให้จอมแจม
จำแจม
เออจอม
โดดน้ำจอมแจม
ได้ได้ไปไปดินไป
เนาะ น่ารักเดะจอมแจมเนาะ
เออ
มาจะโอ้ย
บ้านนี้เขาเจ้า
บ่แบงค์ร้อยเด้อเอาแบงค์พันเด้อว่าซั่น
งามเลยแม่ หาผู้ใดก่อน
โอ้เอาแบงค์ซาว <chuckles>
เออแมงสาว เออเออแม่นอยู่นี่
เจ้านายมา
โอ้แต่แบงค์ร้อยมันหลายบ่
นี่บ้านผู้ไทยกับลาว
หลานหลาน
ติ
จ้าบ้านผู้ไทย
ผู้ไทยผู้ไทยผู้ไทยเบิดบ้าน
ผู้ไทยเบิดบ้านเลยบ่แม่
ผู้ไทยเบิด
ก็มี
อืม
บ้านนี่เป็นเขยอยู่เป็นเขยเป็นไผ่อยู่ลาว
ผู้ลาวก็แกมน้ำพร้อมอยู่
ติ
มุกข่อยเนี่ยผู้ไทยตั้งแต่กำเนิดตั้งแต่
เออมึงข่อยเว้าน้ำมูเจ้าซื้อได้เว้าลาว
เออเว้าเว้าได้เบิดเว้า
ติ เอาดีแต่เว้าได้หลายภาษาดีแหละ
ได้ทุกภาษา
แม่ว่าผู้ไทยเบิ่งกันนะมันเป็นจังได
อืม
ได้ทุกภาษา
แบบ
ค่ะ
อืม
ซิเลอซิเล่นั่นบ่
ไป หกโขยเลยกะพวกเจ้าจะว่าหัวเขานะมุกข่อยว่าหกโขย
อืมอือเออ
รู้จักอยู่บ่ อันนี้นะหกโขยเด้อ
ติฮอกโคยบ่
เออ
โคย
เออ
เออ
เอิ้นพ่อเอิ้นแม่ก็เอิ้นอีโพอีเบะเด้
อืม
ข้าวกับหยังกินข้าวกับพี่เหลือ
อืมเอาผู้ไทยแท้นั่น
อีพ่ออีแม่อีพ่ออีเบ้
อันอันอันเอิ้นพ่อจั่งซี้ก็เอิ้น
ผู้ไทยแท้นี่มันค่อยน่ะ
อือๆ
อีโพ
มันแม่นไทยหยอได้ผู้ไทยแท้เลยล่ะเด้
บัดนี้แม่ก็เอิ้นอีเบ้
มาจากมุกดาหารเนี่ยพ่อแม่มาจาก
อื ม ติ
มาจากคำศรีอีมุกดาหาร
อันโยกล่างล่างกันมาแต่พุ่นเด้โยกย้ายมา
มากันยกรับมาแต่ สมัยมุกข่อยก็เรียนหนังสืออยู่ดีแล้วโรงเรียนนี่สมัยแตะกอนมาเป็นจังสี่เด้ฝาเลยคุบ
เป็นจั่งใด โอ้สายฟ้าเลยคุ
เออมุกข่อยสอน
ค่ะได้ไหมเนาะ
มันโรงเรียนมันโรงเรียนน่ะ
จ้าใกล้ๆกัน
เออ
ขายบุงขา
ค่ะ
จ้า
กับอันแถวอัน
เคยพ้อตั้งแต่อยู่กาฬสินธุ์อยู่ทางเขาวงไหม
จ้า ค่ะค่ะอันอันอันนั้นมันผู้ไทยย่อเด้
เออทางบุญผู้ไทยกับมีผู้ไทยบ้านพวกกาฬสินธุ์กับหลาย
ครับ อืม
อันนี้ผู้ไทย
ร้อยเอ็ดน่ะมีบ้านมุกข่อย
ติบ้านนี้ล่ะบ่ติ
หนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดมีบ้านบุงเลิศอำเภอเมืองวดีล่ะมีมันบุงนี่ล่ะ
อืม เท่
บ้านเบาอันจุนเนี่ยเด้อบ้านเบาจุนนี่ล่ะ
อืม บ่าวจุ้นเนาะ
เออบ้านเบาจุน
อ๋อพี่จุนพี่จุน
ค่ะพี่จุนก็อยู่บ้านเพื่อนนี่ล่ะโรงเรียนที่เพิ่นอยู่ล่ะนี่ล่ะค่ะ
อืมๆ ติ
พุ่นน่ะเบาตุ้ยน่ะ
อืม
บ่าวผู้ไทย
อันนี้
ค่ะนี่ล่ะ
อันนี้บ้านบ่าวตุ้ย
ข้อยเห็นพวกเจ้าข้อยก็จะอ่อนซ่อนพวกเจ้าเนาะ
เออ
ข้อยเบิ่งทุกสัตว์
อืม
ตั้งแต่สมัยองค์หญิงมาสมัครกับรถโจข้อยก็เบิ่งใส่เสื้อสีขาวมาข้อยก็เห็นเบิด
มื้อแรกเนาะมื้อแรกบ่
ปาดของมือแรกเลยเนาะแค่มาเป็นแค่อาทิตย์สองอาทิตย์แบบว่าดังปุ๊บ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 ขึ้น
มุข่อยไปอันอัน
แม่น
อันนี้ก็เหลือเสืออยู่ได้เนาะ
งานเจ้าปู่บัวขาวมุข่อยบ่มันไปดึกบ่ได้เข้าไปทายนำหมู่เจ้าเลยบ่ได้
เออ ติ
อีหลีเนาะ
บ่นั่นเข้าไปไปเลยแหม
ดังขึ้นปุ๊บปุ๊บขึ้นแม่
งานเจ้าปู่บัวขาวนี่แหม
ยังแม่นเพิ่นดังคักจังว่า
เออวางได้กูซีนาไล่แหม
โอกุชินารานี่คนปูสาตั้งแต่เจ็ด
มันไปดึกแหม
หลาย
นั่นล่ะนั่นล่ะหมูต่อเลยจากกันไกลเกินร้อย
อำเภอไม่พอดีกับมีตาอัน สาวน้อยเพิ่งได้มามื้อนี้เนาะ
มันบ่ยกสาดสาดเลย
แม่นๆมื้อ
ปกติพวกเจ้าบ่เคยมาบ้านมุก
มื้อนี้มื้อแรกครับ
ปวดหัวโครยบ่
ข่อยเด้
ฮะ
ปวดหัวโขยอยู่
โอ้ย
โอ้โห
บ่ปวดหัวโขยอยู่บ่ปวดหัวโขยอยู่บ่
<laughs> บ่ปวดปานใดแล้วนี่
เพิ่น โปดจะบอกข่อย
ปวดปวดหัวเข่าอยู่บ่ปวดหัวโขยน่ะ
หนาวๆแบบนี้ปวดหัว
บ่ปวดปานใดแล้วโอ้
เออโปดหัวโขยเด้อ
โดได้ศัพท์ใหม่แล้วได้ศัพท์ใหม่แล้ว
พวกเจ้าไป เพิ่นจะคำศัพท์ใหม่
ได้ยินอยู่บ่
ครับ
อ้อมอ้อม
ตะกี้ตะกี้ลาก
อ้อมไก่เสิร์ฟมาอือ
หัวอยู่ได้แม่
อืม
มาอือเนี่ยคือมักอันบักฟักทองนั่นแหม
มีหมู่ มีหมู่เป็นผู้ไทย
ติ
หมู่อยู่อั่นบุงค่ะ
อ้อมอ้อม
เออ
โอ้มันบงขาอยู่นี่
ไก่เสิร์ฟมาอือ
มะอึนี่บ่
อีหยังหัวควายสัว
แกงเบอร์มะแคบเสิร์นอันน้ำ
อย่า
<laughs>
ไหม
สิว่าหัวควายมาแม่เนี่ยหัวโขย
เออ หัวโคยเนาะ
มาแม่หัวควายเนี่ยหัวโขย
หัวโขย
หัวโคยบ่
เออหัวโขย
หัวโขยอย่าว่าหัวโขยเด้
บ่แม่นหัวโคยบ่
บอก
อ้าวได้คิดไปไกลแล้ว <laughs> คิดไปไกลแล้วทางนี้
เราจะเมียนได้
บ่แม่นหัวโขยเด้
เออ
บ้าน
จ้ะ
มีกงหนู
อืม
แม่หนูเพิ่นก็อยู่ทางนครพนมแม่เพิ่นก็
เออ
บ่แม่นทางพุ่นมันเป็นอันผู้ไทยญ้อเด้ลูก
บอกจังซี่ล่ะ
อืม
อย่าพัดต่อจากควาย
ผู้ไทยญ้อเด้ทาง
อันนี้ผู้ไทยหยังซั้นนี่
กับข้างหลังอะน่ะ
อันนี้ผู้ไทยแท้หรือผู้ไทย
ผู้ไทยแท้
ผู้ไทยเซ
โอ้โขย
เออ
ปูนบ่แม่
มันค่อยเอิญน่ะนะ
ผู้ไทยแท้กับผู้ไทยญ้อบ่คือกัน
มีเซปูน
บ่
เอิญพ่อเอิญแม่กับอีโพ
อืม
อันแบบบ้านผู้ไทยญ้อมันจะไปทางเรณูทางสกลนคร
อีเบ อีเบ
อืมทางเรณูนครเนาะแม่นๆๆๆ
แล้วก็ทางไปผู้ไทย จ้ะทางนครพนม
อ๋อแม่นมาเดียวกันกับอันทางเสือดอนบ่แม่น
ออกเสียงผิดชีวิตเปลี่ยนนี่เนาะ
อืม
บ่ค่ะทางคำสะอีทางมุกดาหาร
ผู้ไทยมันค่อยน่ะไทยแบบพ่อแม่กับผู้ไทยเนาะ
จ้า
บ่ผิดเพี้ยนจักหน่อยทางนี้คิดไปไกลเด้
ผู้ไทยเบิด ฮะ
อย่าไปคิดไปฮอดพุ่นเด้อ
<laughs>
อย่าไป
บ่แม่บ้านแม่หนูเราอยู่นครพนมตะกี้หนูเนาะหนูเคยได้ยิน
หัวเข่าน่ะ
นครพนมมันก็ไทยหยอเด้
เราเว้า แล้วเอิ้นอีโพอีเบะ
อืม
ย่อนั่นน่ะ
อยู่แต่ว่าหัวโค้ยหัวโค้ยหยังหนูจำบ่ค่อยได้
เออ เอิ้นเอิ้นมีดแล้วก็บ่เอิ้นมีดได้ผา
อืม
เออ
เอิ้นผา
มีดพร้านี่บ่
เออเอิ้นผานี่นะ
อืม
มีดนี่ล่ะผ้า
อืม
เอิ้นโบงเอิ้นสอนกับบ่โบง
นี่ล่ะ
เอาพร้ามาให้แหน่เนี่ยก็
อันอันอันซ้อนนี่แหมซ้อนนี่ก็เอิ้นโบง
คือมีด
โบง
อ้าวบ่
โบงเด้
เอิ้นโบ้งติ
จ้าโบง
เออเอิ้นโบง
ช้อนเรานี่นะ
ซ้อนนี่แหละเอิ้น
จ้า
ช้อนซดแกงเรานี่
โบงเอิ้นผา
มานี่อัน
เอ้า ทัพพีเด้
อันอันขันนี่ก็ขันหมู่เขาเจ้าตักกินน้ำหมู่ข้อยก็เอิ้นโอ
ฮะ
อ้าว เอิ้นโอติ
เอาอีหลาน้อยก็เอิ้นโอคือกัน
จ้าโอ จ้าจ้าเอาโอมา
โอ้เออ
อืม
เฮยายแน่
อุ๋งอิ๋งแหม
อืมติ
อันโออยู่ไสจ้าพะนะ
นางดามเนาะ
เออ
พระเอกเข้มก่อนมาบ่ลาหมดนี่
บ่ได้มาบ่ได้มา
มาบ่แม่
บอก
ดอกนั่น
บอกเขาคือ
บ่ได้บอกบ่ได้
อยู่แล้ว
บ่มาฮะ
เพราะว่าเพิ่นอยู่รถ รถแห่แหมแม่
เพิ่นอยู่แล้วเนี่ย
บ่เห็นเห็นอันพระยายตุ้ยว่าเพิ่นโพสต์ลงมาแล้วว่าเพิ่นสิมา
เออ นี่
ติ
มันน่าจะว่าง
ติ
ว่า
ว่าเพิ่นว่าเพิ่นโพสต์
คันมื้อใดว่างค่อยได้มาจั่งซี้แหม
เดี๋ยวเนี่ยนะยายนะเอาก้อนหินมาทาเพอมันปิวอีละ
เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าโพสต์ลงมาแล้วข้อยก็จักแม่นบ่แม่นข้อยก็บ่ได้
ยายเมื่อขี่จักรยานเมื่อเอาหุ่นอยู่เฮือนยายหุ่น
ติ
ข้อยก็ทันได้เข้าไปเบิ่งโพสต์เพิ่นเนาะข้อยก็เป็นอันนี้เพิ่นอยู่หั่นนะ
อ๋อก็จั่งค่อยมาเบิ่ง
ยายว่า
จังว่าข้อยบ่เห็นเล่าเห็นแต่มาเป็นพ่อพญาแล้วบัด
อืม
หุ่นเราบัดดีเนาะ
เออเนาะ
แล้วบ่เฒ่าแหม
เราใส่สูทลำผู้ใหญ่ซื่อๆเด้แม่แต่ผู้น้อยๆหนึ่งเด้เราตัวจริงเรา
ฮะ ตัวจริงแล้วบัดเป็นคือพ่อพญาบัดตัวจริงแล้วบัดรอคักเลย
อืม
แม่นเลาขาว
โอ้เจ้าบัด
พี่การใส่ผู้หนึ่ง
รอแบบบ่
สิได้เมียอีกหลายอยู่เด้เนาะ
อ้าว <laughs> รอแบบหัวสาววงกลมมาเลย
เลาบ่สนใจดอกแม่
โทษเมียเจ้าสิได้ยิน
เลาบ่สนใจเดะเลาสอนเด็กน้อยรำอย่างเดียวพระอาทิตย์
ฮะ
อืม
เรารอเด้เนาะ
แม่นจ้ะ
รออีเด้ยามเจ้าฟ้อนแบบนี้ข้อยก็มากมักเจ้าสอนนั่น
เออ
เอาก้อนหิน
อันเนาะเล่าเอ็ดโอ้ย
แม่น วาดฟ้อนศิลป์ฟ้อน
เรารออีนี่ได้บ่ได้รอเล่นนี่นี่แหมเนาะโอ้
โอ้ อะไป
ยข้อยก็บ่เห็นตัวจริงพวกเจ้าข้อยเห็นแต่บ่เห็นแต่พวกเจ้าขึ้นเวทีมันก็ใส่สูทใส่เพชรเนาะ
อา อาพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พ้อกันในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับเอฟ
เฮาใส่สูทใส่เพชรมันก็เป็นอีกแบบหนึงเด้
ซีที่ติดตาม
ผู้ใหญ่
อย่าลืมกดไลก์กด
เออ
Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์
ใส่สูทใส่เพชรก็เป็นอีกแบบหนึงวันนี้
ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
ขึ้นมาบัดผู้รอ
อืม